กาละครั้งหนึ่งเนิ่นนานมาแล้ว ยังมีชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีนามชื่อว่าเสียง ซึ่งว่าเสียงนั้นเป็นชายหนุ่มที่อาภัพยิ่งหนัก นอกจากมันจะเป็นคนยากจนคนแค้นแล้วทำงานในใดก็บ่ขืนหรือจะเลื่อนงอกงาม นอกจากนั้นแล้ว บักเสียงมันยังมีป้มดอยนะอับอายนั่นก็คือ มันเป็นชายหนุ่มที่หัวหลานป้านเดินโยน ซึ่งมันผิดแปลกจากชายหนุ่มที่มีวัยอายุซ้ำเดียวกัน และโดยความที่เสียงเป็นคนหัวหลานจังเฮ็ดให้บักเสียงมันมักจะถืกล้อเลียนจากชาวบ้านอยู่เสมอ เมื่อเป็นคือแนวนั้นก็ยิ่งเฮ็ดให้บักเสียงมันอับอายนักขึ้นก็เดิมบ่ว่ามันจะเดินไปไสมาไสมันก็มักจะได้ยินเสียงหยอกล้อและเย้ยหยันว่า โอ้ย บักเสียงเอ้ย บักหัวหลาน กูละอดสงสารมึงบ่ได้อะหลี มันกะโพดเกิดมาศาสตร์หนึ่งศาสตร์เดียวน้ำเขาผัดไปหัวล้านอีก เฮ้ยเว้ามาแล้วนะสงสารมึงเอาแท้ๆบักเสียงเอ้ย โอ้ย บักต้อยเอ้ยมึงก็เห็นว่าบักเสียงมันหัวหลาน มึงสิไปเย้ยหยันมันเฮ็ดอีสัง มึงก็เศร้าเย้ยเศร้าหยันมันในทอนจักหน่อยมันสิเป็นโรคซึมเศร้ากัดหำตัวเองใต้ละไผสิรับผิดชอบ เออแต่จะว่าไปบักเสียงมันก็ตั้งขี้หาย แถมยังหัวหลานบ่เป็นตะเบิงอีกเมิดบ้านเมิดเมืองก็มีแต่มึงนี่ล่ะหัวหลานผู้เดียว มึงบ่อายเขาบ่บักเสียง เฮ้อบักต้อยบักเหวออ่านพอมึงสองคนหันบ่มีเวียกเฮ็ดละบ่เจอมาหลอกกูอยู่ได้หัวล้านละมันเป็นอีหยังมึงหลอกกูว่ากูหัวล้านและพอของมึงสิเศร้าเป็นว่าหวานสันติแต่นี่ต่อไปพอมึงอย่าหลอกกูเด้ออารมณ์ของกูบ่ได้ดีคือหน้าตาได้เด้อสิบอกให้โอ้ยบ่หยอกกับบ่หยอกดอกบักหัวล้านเอ้ยแล้วมึงสิไปทางไหนมึงก็ไปสันติมึงพาบ่แม่นบ่บักหัวล้านนั่นล่ะครับบักเสียงหัวล้านมันมักจะถือกล้อเลียนแบบนี้อยู่เสมอก่อนที่เสียงจะเดินผ่านต้อยกับเหวอซึ่งเป็นเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกันมาตั้งแต่เด็กด้วยความที่เสี่ยงเกิดมาแล้วอาภัพเป็นคนหัวหลานนาอับอายจังบ่คอยมีชาวบ้านเขามาพัวพันพ่อปั้นใดก่อนที่เสี่ยงจะยังมาเจอเขากับกลุ่มเด็กๆที่กำลังนั่งหลินอยู่แคมทางด้วยความสนุกสนานตามภาษาของเด็กๆก่อนที่บักเสี่ยงหัวหลานจะเว้าออกมาว่านี่พวกเด็กๆพ่อแม่มึงบ่สั่งบ่สอนบ่ไผบอกพวกมึงเว้ากูว่ากูหัวหลานอันพวกมึงนี่มันตั้งเป็นเด็กบ่ดีเอาซะเลยอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าสิเว้าให้กูเสียเสียหายหายอยู่แบบนี้อีกเห็นว่ากูหัวหลานแบบนี้หัวหลานก็มีหัวใจได้ดอนั่นล่ะครับเด็กๆที่กำลังพากันนั่งเล่นด้วยความม่วนซื่นเมื่อพวกเขาได้ยินคือแนวนั้นพวกเขาต่างก็พากันตกใจสุดขีดเพราะว่าพวกเขาต่างก็พากันเล่นอยู่ดีๆแถมยังบ่มีไผเว้าอีหยังด้วยซ้ำก่อนที่บักจืบเด็กชายคนหนึ่งจะตอบออกมาว่าเอาแล้วพวกหลานทั้งหลายไปบอกให้นายบ่าวหัวหลานตอนใด พวกหลานก็พากันหลินย่นหลินรถอยู่ดีๆยังบ่ทันมีไผได้เอ่ยปากเว้ากันนะบ่าวสำนาสงสัยน่ะบ่าวสิฮ้อนตัวเองบ่จักบักเกิบมึงเป็นเด็กมึงบ่ต้องเว้า ถึงว่าพอมึงสิบ่เว้าอย่างหน่อยพอมึงก็ต้องคิดละว่าว่ากูเป็นคนหัวล้าน แต่นี่ต่อไปห้ามพอมึงเว้าเด็ดขาดคันพอมึงเว้าหรือคิดอีกกูจะปาดหำพอมึงแก้มยาดองโลดนั่นล่ะครับด้วยความที่เสี่ยงมักจะถือซาบานล้อเลียนอยู่เสมอจังเฮ็ดให้บักเสี่ยงมันหวาดระแวงคิดว่าคนอื่นล้อต้นสงันพอที่ผ่านมาเสี่ยงมักจะถือล้อเลียนมาโดยตลอดจังเฮ็ดให้เสี่ยงเกิดความอับอายหรือน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาของตนเองก่อนที่เสี่ยงจะจมพึมผำคนเดียวออกมาว่าเฮ้ยเหตุได้หนอสวรรค์จะกันแกล้งกูแบบนี้ท่านฮู้บ่ว่ากูบ่ได้อยากร่ำรวยล้นฟ้าขอเพียงแต่ผมมีผมเต็มหัว คือกับชาวบ้านชาวช่องเขาผมก็จะบ่ถึกหลอเหมือนดังที่เคยเป็นอยู่โอ้ยแล้วมันสิยากอีหยังนะบ่าวเสี่ยงเอ้ยคันถ้านาบ่าวบ่อยากจะหัวหลานนาบ่าวก็เอาดอกอัญชันและขยำขยำให้มันละเอียดและนาบ่าวก็เอามาทาอยู่บริเวณที่มันหัวหลานให้นาบ่าวเฮ็ดแบบนี้ติดต่อกันประมาณสามเดือนคันถามว่าผมของนาบ่าวมันบ่โป่งหรือหัวหลานเกี่ยงคือเก่ากะมีแต่ให้นาบ่าวไปโดดน้ำใต้แล้วก็เกิดไม่สาฮ่าฮ่าฮ่าบ้าบักเบกมึงก็สร้างเว้าแถกูพังทำอิดเหมือนจะดีแต่สุดท้ายมึงหลอกด่ากูสันตินี่บักเบกบักลูกพ่อแม่บ่สั่งสอนแต่จะว่าไปแล้วมึงเว้ามามันก็มีเหตุผลเดี๋ยวกูจะไปโดดน้ำใต้ให้มันรู้แล้วรู้รอดเลยซะบ่บัดเกิดใหม่มาชีวิตของกูมันจึงจะบ่อาภัพแบบนี้จนอยู่มามือหนึ่งในขณะที่เสี่ยงกำลังแบกพื้นกลับเมื่อบานระหว่างทางเสี่ยงก็ได้ยินซาบานสนทนากันออกมาว่านี่ยายจันยายเคยได้ยินกันบ่ว่าอยู่ในกลางป่าเลิกยังมีถ้ำแห่งหนึ่งที่ลึกลับและซับซ้อนที่สุดยังมีพระฤาษีองค์หนึ่งได้บำเพ็ญกุศลแล้วท่านก็มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เหนือกว่าคนธรรมดาทั่วไป โดยเฉพาะไผที่มีความเดือดร้อนร้อนใจใดๆหากผู้นั้นไปขอพรหรืออ่อนวอนขอบุคคลผู้นั้นก็จะได้ดังใจสมปรารถนา หาแม่นบ่ตาโตมสมัยนี้มันยังมีเรื่องแบบนี้อีกอยู่บ่ กูคิดว่ามันจะมีแต่ในหนังหรือในนิทานซะอีกเอาเจ้าเว้าแบบนี้เจ้าบ่เชื่อสันติยายจัน ขั้นถ้ายายบ่เชื่อยายพังเด้อกูสิเล่าให้พังอย่างละเอียดย้อนไปเมื่อสิบปีขึ้นหลังยังมีชายวัยกลางคนผู้หนึ่งหล่อๆซึ่งว่าชายผู้นั้นนั่นก็คือกูนั่นเองตอนนั้นหันหูดังของกูนั่นแมบแมบจนว่ากูสิหายใจบ่ได้พุลากูจึงได้ถือสาบานล่อแล้วก็ล่อและก็ล่อเลียนเย้ยหยันเว้าจ้าดูถูกมาตลอดหลายสิบปี จนเฮ็ดให้กูอับอายจนบ่อยากจะอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้อีกจนอยู่มามือหนึ่งกูได้ตัดสินใจเข้าไปอยู่ในป่าเพื่อที่กูจะบ่ได้โดนล้ออีกต่อไป จนสุดท้ายกูก็ได้มาเจอกับพระฤาษีที่หวากูก็เลยเล่าเรื่องปมของกูให้เล่าพังอย่างละเอียดจนในที่สุดเล่าก็ได้ช่วยให้ข่อยกลับมาหายใจได้อย่างสะดวกกูจังได้โลและก็เจ้าสู้มาถึงทุกวันนี้แถมยังบ่มีสาบานคนใดกล้าล้อเลียนหรือเว้ากูอีกต่อไป ตายมันแม่นอลีบ่ตาตุ่มขั้นสารกูสิบอกอีแดงหลานของกูไปหาพระฤาษีที่ท่านว่าคือกันเพราะว่าอีแดงหลานของกูหันมันตาเสื่องมันสองเบืองทุกมือนี่มันจนสิกันใจตายอยู่แล้วย้อนว่ามันถือสาบานล่อมันมาโดยตลอดเออแต่ว่าทำที่ท่านว่าให้มันอยู่บนใดล่ะตาตุ่มเออทำที่ว่านั่นมันอยู่กลางป่าเลิกทางไปผู้สะพ้องขอบ่เฮานั่นเองเด้อคันสั่นแล้วจังใดจังใดมึงก็หีบเผาพาหลานมึงไปไดจักหน่อยหลานของมึงสิอับอายย้อนโดนล่อเดี๋ยวมันสิคิดสั่นสะดอกนั่นล่ะครับเสียงที่ยื่นพังอย่างใจจดใจจ่อและได้ยินเรื่องเล่าที่สองเถาสนทนากันทั้งหมดจังเฮ็ดให้บักเสียงหัวหลานดีอกดีใจเป็นอย่างมากและมีหวังขึ้นมาทันทีก่อนที่จะเว้าด้วยความมีหวังออกไปหว่าโอ้ยมันเป็นเรื่องจริงบ่หนีจังใดจังใดกูก็ต้องลองไปเบิ่งเพราะบางที่ท่านพระฤาษีอาจจะช่วยพวกเฮาได้และต่อไปก็จะบ่มีไผกล้ามาเว้ากูได้อีกว่ากูเป็นคนหัวล้านจนเช้าวันถัดไปเสี่ยงก็ได้ตื่นตั้งแต่เช้ากว่าทุกวันแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินทางเข้าไปในป่าดงอันตึบหนาที่เต็มไปด้วยภัยอันตรายจากป่าทั้งสัตว์หายและพูดผีปีศาจแต่บักเสี่ยงหัวหลานมันก็ทนลำบากมาอยู่หลายวันแล้วก็หลายคืนจนในที่สุดบักเสี่ยงก็ได้เดินทางมาฮอดหน้าถ้ำของพระฤาษีจนได้ก่อนที่เสี่ยงจะหีบผาวมุ่งหน้าเดินทางเขาไปในถ้ำด้วยความตื่นเต้นเป็นอย่างแหงเมื่อเขามาในถ้ำแล้วเสี่ยงก็ได้เห็นพระฤาษีตามที่ตาตุ่มได้เว้าแท้เมื่อเป็นคืนแนวนั้นก็ยิ่งเฮ็ดให้เสี่ยงดีใจและตื่นเต้นนักขึ้นก็เดิมก่อนที่จะหีบผาวนั่งก้มกราบแล้วก็เว้าออกมาว่าท่านพระฤาษีช่วยผมด้วยเถิดผมมีความถูกทั้งกายและใจที่จะให้ท่านสวยนั่นล่ะครับพระฤาษีจ้องมองซ้ายหัวหลานที่อยู่ต่อหน้าของตนด้วยแววตาที่เป็นมิตรและมีความเมตตาเป็นอย่างมากก่อนที่จะตอบออกมาว่า เอาชายหนุ่มเจ้าหนนะมีทุกข์อันใด จังได้ดังโดนมาหากู้จนถึงธรรม นั่นล่ะครับเสี่ยงเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็ได้เล่าเรื่องความทุกข์เนื้อร้อนใจเรื่องที่ตนเป็นคนทุกข์ยากมีชีวิตที่อาภัพหัวหลานถึกสะบาดลังแกและลังเกียจเว้าย่อเย้ยล่อหัวหลานของตนเป็นวาเหลนก่อนที่เสี่ยงจะเว้ากับพระฤาษีออกไปว่าพระฤาษีเอ๋ยตอนนี้ผมอยากเช่าหัวหลานอยากมีผมเต็มหัวคือกับชาวบ้านชาวช่องเขาหั่นนะและแต่ผมมีผมผมก็คงจะหลัวเหลาก็มูในหมู่บ้านและผมก็จะบ่ต้องการอีหยังอีกแล้วในชีวิตของผม นั่นล่ะครับพระฤาษีนั่งนิ่งไปคู่หนึ่งท่านมองเห็นเสียงและกิเลสที่ซ่อนอยู่ในใจของเขาก่อนที่จะตอบเสียงออกไปว่าอันเรื่องที่มึงหัวลานกูคิดว่ามันเป็นเรื่องของธรรมศาสตร์ในล้านคนจะมีผู้เดียวกูก็บ่อยากให้เจ้าจะต้องคิดมากอีหยังหลายดอกเพราะว่าที่จริงแล้วการที่มึงหัวล้านมึงก็บ่ได้ไปเฮ็ดให้ไผเดือดร้อนซึ่งว่ากูคิดว่ามันคงดีซะอีกมันบ่มีขี้รังแคแล้วก็เย็นสบายแต่ถ้ามึงจะให้กูสวยให้มึงมีผมเต็มหัวกูก็คงจะตอบมึงว่ากูคงเฮ็ดบ่ได้ดอกเสี่ยงเมื่อได้ยินคือแนวนั้นสีหน้าของเขาก็เริ่มเปลี่ยนสีด้วยความเศร้าใจ แล้วก็คิดไปว่าอีตาตุ่มที่อยู่ทางบ้านคงจะแกล้งให้ตนหลงเสือก็เท่านั้นก่อนที่เสี่ยงจะเว้าออกมาอีกว่าถ้าเป็นเช่นนั้นชีวิตของผมที่เต็มไปด้วยความหวังมันก็พังทลายลงแล้วหันเต พังเด้อแต่ว่ามันกะบ่เสมอไปดอกถึงกูจะสวยในเรื่องหัวลานให้มึงมีผมดกคือคนอื่นบ่ได้แต่ก็มีวีซ่าอันหนึ่งที่ชาวบ้านชาวซองเขาเอิ้นว่าวีซ่าเรียกทรัพย์ซึ่งวีซ่านี่มันจะช่วยให้มึงหลุดพ้นออกจากความทุกข์ยากแล้วมันก็จะเฮ็ดให้ชาวบ้านทั้งหลายเศร้าดูถูกดูแคลนเจ้าอีกแล้วเด้อแต่ว่าเจ้าสนใจที่จะเฮียนวีซ่านี่นำกูบ่ เสี่ยงเมื่อได้ยินคือแนวนั้นก็หูพึ่งขึ้นมาทันทีสายตาของเขาเปล่งประกายด้วยความโลภก่อนที่จะตอบพระฤาษีออกไปว่าโอ้ยผมก็สนใจหันหลาวิชาเรียกทรัพย์แล้วมันพิเศษจังไดล่ะพระฤาษีเอากะมันวิเศษอยู่บ่อนว่ามันเป็นคาถาเรียกทรัพย์ถ้าหากว่าเจ้าท่องคาถานี้ได้แล้วถ้าหากว่าเจ้าต้องการสิ่งใดของสิ่งนั้นก็จะตกลงมาจากฟ้าเป็นจำนวนหลายโลไดหันแต่แต่แต่มีข้อแม้ว่าพระฤาษีจ้องมองตาของเสี่ยงอย่างลึกซึ้งก่อนที่จะเว้าย้ำซาซาซัดซัดว่าบักเสี่ยงเอ๋ยมึงจงพังให้ดีเด้อมันมีเพียงข้อเดียวแต่ว่ามันสำคัญยิ่งนักและเมื่อมึงได้คาถาอันนี้จากกูไปแล้วมึงจะต้องเป็นคนดีแล้วก็ห้ามโลภมากอย่างเด็ดขาดใส่มันเพียงพอดีเท่านั้นชีวิตของมึงก็จะดีขึ้นจากที่มึงเป็นอยู่ตั้งหลายเท่าอย่างแน่นอนโอ้บ่ให้ผมโลภสั้นบ่ได้ได้ผมจะเฮ็ดตามท่านเว้าทุกอย่างถูกแล้วคาถานี้มันมีไว้สำหรับผู้ที่ฮู้จักความพอดีเท่านั้นใดแล้วเจ้าก็จงขอเพียงแต่สิ่งที่มันจำเป็นอาหลีแก่การดำรงชีวิตของเจ้า แล้วเจ้าก็ขอได้ทีละหน่อยทีละหน่อยห้ามขอด้วยความโลภด้วยเด็ดขาดและอยากได้ใครมีจนเกินไป ผมเข้าใจแหละครับฐานผมมันคนจนแค่มีกินมีใช้บ่อดบ่อยากเพียงเท่านั้นชีวิตของผมผมก็พอใจหลายแล้วและผมก็จะบ่โลภมากแน่นอนครับฐานเสี่ยงฮีเผาหับคำอย่างขันแข็งจังเฮ็ดให้พระฤาษีถอนหายใจแม้จะบ่คอยเสือใจในคำเว้าของเสียงและต้นก็ได้รับปากแล้วท่านจึงได้ถ่ายทอดคาถาเรียกสาไผ่แก่เสียงหัวหลานอย่างครบถ้วนก่อนที่จะเว้าออกมาว่าบักเสียงมึงจงจำคำกู้ไว้เด้อห้ามโลภด้วยเด็ดขาดเพราะว่าวีซ่านี้มันเปรียบเสมือนมีดสองคม หากว่าเจ้าใส่มันอย่างมีสติ มันก็จะนำมาซึ่งความสุขแต่หากว่าเจ้าใส่มันด้วยกิเลสมันก็จะย้อนมาทำลายตัวของเจ้าเองและตอนนี้มึงก็จงกลับเมื่อบ้านได้แล้วบักเสี่ยงบักหัวล้านมึงเอ้ยนั่นล่ะครับพระฤาษีได้กำสาปเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เซียงจะก้มกราบพระฤาษีด้วยความดีใจสุดขีดแล้วเขาก็หีบเผาเดินทางออกมาจากถ้ำอย่างรวดเร็วตอนนี้ในหัวของเขามีแต่เสียงคาถาวิเศษดังก้องไปมาอยู่แบบนั้นและเมื่อเสี่ยงเดินทางมาหอดเครื่องทางท้องของเขาก็เริ่มหองดังกังวานไปทั่วป่าบริเวณเมื่อเป็นคือแนวนั้นเสี่ยงจังขีดถึงคาถาที่พระฤาษีให้มาก่อนที่จะเว้าออกมาว่าฮ่าฮ่าฮ่าเอาล่ะได้เวลาลองวิชาแล้วทีนี้ละมาเบิงว่าวิชาที่ได้เฮียนมามันจะเป็นตามคำที่พระฤาษีเว้าหรือบ่เมื่อเว้าจบบักเสี่ยงหัวล้านมันก็ได้เงยหน้าขึ้นมองฟ้าแล้วก็พนมมือท่องคาถาที่ฮ่ำเฮียนมาออกมาว่าแล่นแหลแล่นแหลแล่นแหลควางแหใส่หัวนกเขา แล่นแหลแล่นแหลควางแหใส่หัวนกเขาตอนนี้กูหิวจนตาลายใส่สิขาดถ้าคาถาที่พระฤาษีให้มาศักดิ์สิทธิ์จริงก็ขอให้มีผ้าเขาที่เต็มไปด้วยของโปรดของกูตกลงมาจากผ้าด้วยเถิดนั่นล่ะครับพ่อสินค่ำเสียงผ้าหองเสียงผ้าดังก็ดังกองไปทั่วป่าแล้วก็มีผ้าเขาที่เต็มไปด้วยอาหารของโปรดของเสี่ยงตกลงมาอยู่ต่อหน้าของเสี่ยงพอดิบพอดีเสี่ยงเมื่อเห็นคือแนวนั้นก็อัศจรรย์ใจหลายก่อนที่จะเว้าออกมาว่าเอาวิชาของพระฤาษีนี่เป็นจริงอะหลีโว้ยถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปกูก็จะบ่หิวอีกแล้วแล้วกูก็จะใช้ชีวิตอย่างสนุกสุขสบายเลยแห่นเต แล้วต่อไปก็จะบ่มีไผมากล้าเว้าว่ากูเป็นคนหัวล้านขี้ทุกข์ได้อีกเมื่อเว้าจบบักเสี่ยงหัวล้านมันก็หีบเผานั่งกินเขาด้วยความหิวโหยและแสบซอยแต่พอกินไปได้บ่พอเท่าใด จิตใจความโลภของเขามันก็เริ่มทำงานเมื่อบักเสี่ยงมันคิดว่ามันขออีหยังกาได้ตามสิ่งที่มันต้องการก่อนบักเสี่ยงมันจะเว้าด้วยความโลภออกไปว่าโอ้ยในเมื่อกูขออีหยังกะได้ตามที่กูต้องการเป็นหยังล่ะกูจะบ่ขอเสื้อผ้าใหม่ๆเพราะว่าส่งเสือที่กูใส่มันก็เริ่มขาดเป็นหูเป็นปองจนสิเห็นมากระหำสองหน่วยน้อยๆของกูไปหมดแล้วส่วนเถียงนาของกูก็เริ่มโดกแล้วกับผุพังและสุดท้ายกูก็ต้องมีเฮือนหลังใหญ่สุดหรูมีรถหรูงามๆแล้วก็กินอยู่อย่างสนุกสุขสบายในเมื่อกูขออีหยังก็ได้แบบนี้และเป็นหยังกูจะต้องคิดทำงานและก็เฮ็ดเวียกอยู่งกๆด้วยล่ะในเมื่อหาขอเงินขอทองทุกๆมื้อก็ได้นี่นานั่นล่ะครับความโลภมันได้ปงหักเหลือกลงไปในใจของเขาดวงตาของเขาตอนนี้เป็นประกายด้วยความโลภและจิตใจของเขาตอนนี้บ่ฮู้จักพอเสียแล้วจนลืมคำเตือนของพระฤาษีที่ได้เตือนเขาเอาไว้จนหลายวันต่อมาเสี่ยงบ่ได้เป็นทรายหัวหลานที่จะให้ไผมาดูถูกอีกแล้วเขาบ่ได้เป็นทรายหัวหลานย่าจกคนเดิมอีกต่อไป เขาใส่คาถาวิเศษเรียกเงินเรียกทองแล้วก็เรียกบ้านหลังใหญ่สุดหรูรถหรูๆแล้วก็เสื้อผ้างามๆแถมยังมีคนงานคนรับใช้อีกเพราะว่าบักเสี่ยงมันเป็นเศรษฐีชั่วข้ามคืนจนชาวบ้านที่เคยหลอเคยเยาะเย้ยเขามาตอนนี้พวกเขาต้องก้มหัวเอื้อนบักเสี่ยงว่าท่านเศรษฐีจังเฮ็ดให้บักเสี่ยงหัวล้านหลงละเลิงไปกับอำนาจใหม่แต่ถึงว่าเขาจะรวยล้นผาแต่จิตใจของเขายังบ่ฮู้จักพอเขาสั่งอาหารที่ดีที่สุดที่มาจากฟ้าทุกๆมื้อบ่ว่าจะเป็นปิ้งกบแล้วก็หมกเขียดเจียวปลาหลาทุกๆเสาร์นอกจากนั้นแล้วเสี่ยงยังสั่งเงินสั่งทองหล่นลงมาจากฟ้าอย่างบ่ขาดสายจนลืมคำเตือนของพระฤาษีว่าห้ามโลภนั้นเขาได้ลืมไปจนหมดสิ้นแล้วเพราะว่าเขาหัวล้านลื่นขูบ่เชื่อฟังคำเตือนของพระฤาษีเลยแม้แต่น้อยจนอยู่มามือหนึ่งหลังจากที่เสี่ยงมีทุกอย่างที่คนธรรมดาบ่เคยมีแต่มามือนี้เขากลับรู้สึกว่าสิ่งที่ตนมีอยู่นั้นมันบ่พอก่อนที่เสี่ยงจะเว้าออกมาว่าเป็นหยังหนอคนที่ร่ำรวยและมั่งคั่งที่สุดในย่านนี้มันถึงบ่มีความสุขเฮามีเงินทองตั้งมากมายมีเฮือนหลังใหญ่สุดหรูรถหรูแล้วก็ของหรูๆตั้งมากมายหรือว่ากูจะเอาช้างเผือกมาจากโต้บ่กูจังสิมีความสุขแล้วก็เสริมบารมีของกูเองแม้แล้วจังใดกูก็ต้องมีช้างเผือกเสียแล้วเพื่อเสริมบารมีนั่นล่ะครับเสี่ยงจงพึมพำคนเดียวอยู่หน้าบ้านเขาหูซึกว่าตนเองยิ่งใหญ่เหนือไผในโลกก่อนที่เสี่ยงจะเฮ็ดสิ่งที่โง่เขลาที่สุดแล้วก็เงยหน้าขึ้นมองท้องผาก่อนที่จะขอของวิเศษให้ตกลงมาว่าแล่นแลแล่นแหลควางแหใช้หัวนกเขาแล่นแลแล่นแหลควางแหใช้หัวนกเขากูเป็นไส้ที่หล่อที่สุดในหมู่บ้านแห่งนี้ที่มีน้ำชื่อว่าหัวล้านเสี่ยงเศรษฐีตอนนี้กูจะขอสร้างเผือกตัวบักใหญ่ที่งดงามที่สุดในโลกให้ตกลงมาจากฟ้าเพื่อส่งลงมาให้กูบัดเดี๋ยวนี้นั่นล่ะครับพอสิ้นคำของเสียงก็เกิดสิ่งที่บ่คาดคิดบ่มีผ้าห้องผ้าเหลื่อมขึ้นมาทันทีเสียงผ้าเหลื่อมผ้าห้องดังสะเทือนไปทั่วหมู่บ้านจังเฮ็ดให้เสียงยังคงเงยหน้าแนมเบิ่งฟ้าด้วยรอยยิ้มก่อนที่จะมีช้างเผือกโตใหญ่มาหึหมาปรากฏตัวอยู่เทิงท้องฟ้าแล้วก็หล่นลงมาที่เสียงหัวหลานยืนอยู่แล้วก็ทับเอาหลางของเสียงอย่างจังจังเฮ็ดให้หลางของเสียงแหลกเหลวแล้วก็ขาดใจตายทันทีทุกอย่างเกิดขึ้นไวปานสายผ้าแหลบจังเฮ็ดให้บักเสียงหัวล้านเศรษฐีบ่มีเสียงห้องออกมาแม้แต่คำเดียวก่อนที่ทุกอย่างจะสงบลงแล้วก็กลับมาเป็นปกติชาวบ้านที่ยืนอยู่ไกลๆต่างก็พากันตกตะลึงตาขางพวกเขาตกใจโดยบ่มีไผกล้าเข้าไปเบิ่งไกลๆแต่พวกเขาก็ตระหนักได้ถึงสิ่งอาถรรพ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มองบ่เห็นและแล้วความอัศจรรย์ที่น่าสะพรึงกลัวก็ได้บังเกิดขึ้นพอบ้านหลังใหญ่สุดหรูรถหรูและของหรูๆต่างมากมายของเสียงที่เสียงเสกมาด้วยคาถา มันได้สั่นไหวอย่างหุนแหงแล้วก็เลือนล่างหายไป จนหมดสิ้นเล่ากับว่ามันบ่เคยมีอยู่จริง แต่มันยังคงเหลือสองสิ่งนั่นก็คือ ที่ดินและบ้านหลังน้อยๆที่เคยเป็นบ้านของเสียง มาแต่ดั้งเดิม และช้างเผือกโตมหึมา ที่ได้ตกลงมาจากฟ้า ยังคงทับล้างเสียงอดีตเศรษฐีไว้แหนนซึ่งมันเป็นหลักฐานเพียงสิ้นเดียว ที่ยืนยันว่าปาฏิหาริย์นี้มันเคยเกิดขึ้น เมื่อพวกชาวบ้านเห็นคือแนวนั้น พวกเขาก็ยิ่งถนัดถึงสัจธรรม สิ่งใดที่ได้มาโดยบ่พังความครูอาจารย์ และบ่หูถึงความพอดี ทรัพย์สินที่ได้มานั้นก็บ่มีวันยั่งยืน นับแต่นั้นมาบ้านของเสี่ยงก็ได้กลายเป็นสิ่งต้องห้ามบ่มีไผกล้าเข้าไปเกี่ยวของ เพราะกลัวอาถรรพ์จังเฮ็ดให้เรื่องเล่าของบักเสี่ยงหัวล้านลืนขูจังได้ถูกเล่าขานสืบต่อกันมา จนกลายเป็นตำนานของหมู่บ้าน และเป็นอุทาหรณ์สอนใจลูกหลานว่า จงอย่าโลภจงอย่าลืมคำสอนของครูบาอาจารย์ ตัดภาพมาที่พระฤาษีท่านได้รับรู้ถึงความเป็นจริงทั้งหมด ท่านก็ได้แต่ถอนหายใจแล้วก็เว้าออกมาว่า เฮ้ยสัตว์โลกมันย่อมเป็นไปตามกรรมเฮาให้พรวิเศษแก่มันก็เพื่อให้มันประทังชีวิต แต่จิตใจของมันกลับบ่ฮู้จักพอ จังเป็นเหตุเฮ็ดให้พรวิเศษกลับกลายมาเป็นอาวุธสังหารตัวของเขาเอง นิทานเรื่องนี้ก็จบแล้วเนาะซึ่งมันเป็นนิทานเตือนใจเฮาว่า ผู้ใดที่บ่ฮู้จักพอดี ปล่อยให้จิตใจถือกิเลสครอบงำและบ่พังคำเตือนของครูอาจารย์ สุดท้ายแล้วความโลภนั้น มันก็จะย้อนมาทำลายตัวของตนเอง จนถึงแก่ความตาย ฉะนั้นแล้วเฮาควรตระหนักว่าคาถาที่ได้มาเปรียบเสมือนพรวิเศษ แต่เมื่อมันตกไปอยู่ในมือของคนที่มีจิตใจบ่มั่นคงบ่มีปัญญาและเต็มไปด้วยกิเลส ก็จะเฮ็ดให้พรนั้นกลับกลายมาเป็นอาวุธ ที่จะย้อนกลับมาทำลายตัวของเฮาเองได้จบบริบูรณ์